โอ้ยแม่เจ้า ผมแห้งผมเสีย ลูกค้าฟอกทำไฮไลท์
ดูกันนะคะวันนี้ลูกค้ามาเคราตินทุกรอบ
ที่สระ
ที่สระใช่ไหมแถมดูฟอก
ลงน้ำยาตั้งสี่รอบ
ฟอก ฟอกทำไฮไลท์นะคะวันนี้หวั่นไหวทั้งช่างทั้งลูกค้า จบมาก็สวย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  นะรอลุ้นรอลุ้นกันนะคะลูกค้าทำเคราตินทุกรอบนะคะทุกรอบเลยอันนี้ ลอนที่แกะออกมาได้ได้ขนาดนี้ก็น่าจะได้นะไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดนะ ลอนลอนได้เยอะเงาลอนเงามาก มาดูกันนะคะอันนี้ลอนที่ยังเปียกๆนะคะลอนเด้งลอนสะพรึงนะคะผมลูกค้าผ่านการฟอกทำสีทำไฮไลท์แถมทำเคราตินทุกรอบในการสระนะคะลงน้ำยาไปสี่รอบใช่ไหมสี่รอบใช่ไหมคนเนี้ย สี่รอบนะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เห็นไหมก็จะบรรยายยังไงนะคะทำให้ช่างใจหายใจคว่ำกันนะคะงานนี้ลุ้นลุ้นทุกขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวเราสอบกระชับลอนกันไปก่อนนะคะ
ลอนเด้งลอนสะพรึงมากหลังจากลูกค้าดัดไปนะคะลูกค้าต้องดูแลใส่ใจนะคะ
ยาว มากเลยผมก็พอเลยอ่ะ
ว้าวมากเลยลอนเด้งสะพรึงมากลอนกลมๆลอนคมๆลอนชัดๆต้องนภานครชัยศรีกันนะคะ
เป็นไงเป็นไงดูง่ายมาก
บอกเลยว่าลอนสวยมากทึ่งทั้งลูกค้าทั้งช่างหลังจากดัดไป
คิดถึงมาก
ค่ะต้องใส่ใจการดูแลห้ามใช้ยาสระเคราตินเม้นเคราตินเศษหน้าพันกันอยู่ก็ค่อยเขี่ยออกใช้หวีดึงกระชากนะคะหวีเศษใส่เป็นอาหารผมตัวจับลอนความนุ่มและเงากับเส้นผม
เสือผิดหวังกลับไปแล้วเขาบอกว่าทำเคราติน โอ้แล้ว
อาหารผมบำรุงผมได้ลอนสวยๆกับเราไปนานๆเศษนะคะใช้ผ้าขนหนูตามขยำยกขึ้นยกขึ้นแล้วปล่อยให้แห้งเองได้เลยยากจ้าสำหรับการดูแลผมดัดขยำเศษใส่เป็นอาหารผมอาหารผิวผมนะคะลอนจะได้นุ่มและเงาเพิ่มความคมชัดให้มากขึ้นดูแลอย่างดีผมสวยๆจะอยู่กับเราไปอีกนานผลงานของร้านนภาซาลอนนครชัยศรีประสบการณ์งานดัดเรามามากกว่ายี่สิบปีงานดัดสปาเพองานดัดเราไม่เหมือนที่อื่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่ร้านดัดไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนจ้าสนใจสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้เลยอยากได้ลอนสวยๆลอนกลมๆลอนคมๆลอนชัดๆต้องมาจัดที่นภาซาลอนจ้า
ลูกค้าบอกก่อนนะไม่กล้าทำเนาะ สวยงามสวยงามนะคะวันนี้ ลูกค้าเคยฟอกทำไฮไลท์เคลือบเคราตินทุกรอบในการสระนะคะลูกค้าเคลือบเคราตินทุกรอบ ลงน้ำยาไปสี่รอบนะคะลงน้ำยาไปสี่รอบดึงสามเครื่องกันนะคะ ผมไม่ยอม นี่ไม่ยอมดูไว้ไม่ยอมนี่เลยแข็งมาก สปริงมากเลยแล้วผมก็ไม่ปกติเราลงกันไม่ถึงสิบนาทีลูกค้านะคะ นี่ลงไปสี่รอบ เหนียวมาก ข้างนอก